เนี่ยแอปก็ว่าแอปจะเติม052ไปอีก2รอบ ปีนี้052วันเว้นวันโลวันเว้นวันโล
โลน้ำ200 ลิตร
โลน้ำ200 ลิตร โดยไม่เติมธาตุอะไรเลย
ทั้งหมดกี่ต้นนะ
อันเนี้ย110ต้น
200 ลิตรนี่ลดได้ทั้งสวน
200 ลิตรได้ 2,000 ลิตร ฉีดเนี่ย2,000 ลิตร
ครับอ๋อต้องใช้2,000 ลิตร
ใช้น้ำ2,000 ลิตร
อ๋อ ครั้งหนึ่งก็ต้องใช้ไอ้นี่ประมาณ 19 โล
9 โล ใช่
กับน้ำ2,000 ลิตร
ใช่
อืมครับ
ใช้9 โล
ครับ
9 โลใช้ไป9 3 27 1กระสอบกระสอบที่2ผ่านมามีของเก่าเหลืออยู่ประมาณ10 โล ตอนเนี้ยหมดกระสอบที่3กำลังมา
ครับ
กระสอบที่3ก็อีกถ้าขั้นต่ำคือ2รอบ2รอบก็18 โลอ่ะกระสอบเนี้ยกระสอบนี้น่าจะพออยู่
ครับ เจ๊ทำสารวันที่อะไรนะที่เนี่ย28
28 สิงหา
สิงหา
แล้วก็ซ้ำวันที่8 กันยาใช้สาร 10% สารน้ำ 10% ครั้งแรกใช้2 ลิตรต่อน้ำ200ครั้งที่2วันที่8ใช้1 ลิตรน้ำ200
ครับ
ก็ใจคิดว่า ซ้ำไม่โอ้ยไม่ซ้ำดีกว่าไม่เอา
อ่า
เพราะแพคโคไม่ได้ทำให้ออกดอกแค่บล็อกจิ๊บเฉยๆ
ครับ อ่า
ถ้าเราซ้ำมากๆอะนะ มันจะทำให้ไม่ออกดอกเลย
ครับ
ออกแต่ไม่ออกเยอะ แล้วก็ทุเรียนไม่อยากออกดอกอีกแล้วปีที่แล้วใบแอปเสียเรื่องไลเคนเยอะปัญหาคือว่าเราไปเติมอาหารตอนฟ้าปิด
ครับ
ปีนี้ไม่เอาเปลี่ยนการทำงานของตัวเองใหม่ ฟ้าปิดไม่เติมตัวเองนอนทุเรียนนอน
อ๋อเจ๊นอนเลย
เจ๊นอน
โอ้ครับ
อากาศเย็นเจ๊นอนฟ้าเปิดเมื่อไหร่รู้วันนี้ไม่มีฝนดูแอปดูอะไรไม่มีฝนรีบเติมแต่เช้าแล้วกลางวันแค่ครึ่งวันมีแดดโอเค เย็นจะตกอะไรก็ช่างเขา
พอแล้วครึ่งวันนี่มันพอจะ
พอ แล้วจะไม่เติมอาหารแบบ5
ดูดสารไปแล้ว
วัน 7 วันละไม่เอา ไม่เอาคือแอปเริ่มสะสมใบแรกปีนี้แอปไม่ได้มาสะสมใบ3นะ
ครับ
แอปเริ่มแต่ใบแรกเลยใบแรกพอครั้งแรกเราทำให้ใบใหญ่ ปุ๊บแต่แอปกลับไปใช้น้ำหมักของแอปเอง
ครับ
น้ำปลาหมักที่หมักมาได้ตอนเนี้ยหมักได้ประมาณ2 ปี 3 ปีแล้ว
ครับ
ก็เพราะว่าเคยใช้แล้วใบมันจะอ้วนเร็ว ใช้ใบแรกเข้าเพแอปใช้2 รอบ ห่างกันประมาณ10 วัน 15 วันใช้2 รอบ
เจ๊เติมแม็กยังไงจ๊ะ
ไม่เติม
ของเจ๊เดิมเพียวเลยอ๋อไม่เร่ง
ไม่เร่ง ไม่เติมแม็กไม่เติม
อ๋อไม่เร่ง
แอปจะใช้แบบเป็นปุ๋ย4-24ก่อน
ครับ
ใช่ไหมใบแรก
อืมอืมอืม
เติมแต่ใบแรกเป็น4-24ไปปุ๋ยน้ำแล้วก็ใส่ปลาหมัก500
อืม
ซีซีต่อน้ำ200แล้วแอปก็เติมยาหนอนยาแมลง แล้วก็ธาตุรองทับเสริมลงไป
สี่ 24ไซส์ใช้500 ซีซีต่อน้ำ200ป่ะ
100 เดียว
100เดียวเหรอ
อย่าประหยัด
ประหยัดโอ้โห
ใช้100เดียวพออย่าใช้เยอะแอปก็ใช้100เดียว4
ครับ
24 100ใบแรกก่อนนะก่อนที่จะขึ้นใบสอง
ปุ๊บใบแรกเจ๊จัด4-24เลยนี่โอ้โห
จัดเลย ใบแรก4 24 2 ครั้งแล้วก็น้ำปลาหมักถ้าลองเสริม2
ครับ
ครั้งจบ
ครับ
พอใบสองมา ก็ฉีดยาหนอนยาแมลงตอนใบดาบก็ไม่เติมพอใบกลางก็เติมเหมือนเดิม4 24แล้วก็น้ำปลาหมัก
อืม ครับ
2 รอบแล้วก็ยาหนอนยาแมลงรักษาใบแต่ใบสองแอปเปไม่โชคไม่ดีคือไปโดนเพี้ยจักจั่นฝอยเล่นบ้าง แต่ก็กลับมาได้ พอใบสามมาพอใบกลางก็เติมแบบนี้อีก แล้วก็มาเติม
ครับ
052แต่ใบสามแอปเติม424ไปครั้งหนึ่งแล้วก็แอปอ่อยไอ้นี่ไป ทางดิน824ทีละประมาณ 3-4 ขีด7 วันครั้ง 3-4 กำมือ7 วันครั้ง7 วันครั้งเติมไปอย่างนี้พอก่อนจะทำสารเติมไปประมาณ2 รอบเนาะเราเติมไป2 รอบอย่างเงี้ยพอเรารู้ว่าเราจะทำสารวันไหนแอปอัดไปเลย1 โลอัดไปเลย1 โลแล้วก็อีก5 วันทำสาร แต่ทางใบแอปก็เติม052อยู่แต่24ไม่เอาแล้วเพราะว่าความชื้นสูงเกินก็ไปเติม เป็น052เริ่มเติม052มาก่อนเลยตอนแรกๆอ่ะที่ตอนแอปยังไม่ทำสารแอปจะเติมแบบประมาณ ครึ่งโลครึ่งโลครึ่งโล 2 ครั้ง
ครับ
พอเราทำสารแล้วแต่เนี้ยเราต้อง speed ขึ้นก็โลก็โล
ครับ
<laughs>
<laughs>
พอเล่นโลแล้ว
นี่แสดงว่าอยากจะได้ดอกเร็วเหมือนกันเนี่ย
ไม่
ครับ
คืออยากให้ใบหนาอ้วนที่ใครก็พูดใบต้องหนาต้องอ้วนแล้วเราก็ของเราอ้วนอย่างว่าไปจับดูมันแลดูบางๆเนาะ
ครับ
แสดงว่ายังไม่อ้วนไม่อ้วนก็เติมพอเราเติมแล้วบางทีลองเสริมอะแอปก็ไม่ได้เติมเยอะ พอทำสารไปแล้วไม่ถึง20 วันอะใบประมาณกันยาประมาณกลางถึง20 กันยา สารหลุดแล้ว
โอ้
ยังไม่ได้20วันเลยสารหลุดสารหลุดทำไงก็มานั่งคิดดิว่าจะเติมหรือจะซ้ำสาร
ยังไม่ ครับ
หรือจะเติมอาหารเติมอาหารดีกว่า
อืม ครับผมดูใบเจ๊มันดีมากผมว่าทางดินเนี่ยเจ๊ใส่พวกปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยอะไรป่ะ
อุ้ยปีนี้แอปเล่นปุ๋ยอินทรีย์แบบ เคมีอินทรีย์ตอนแรกใบหนึ่งเลยนะ12
เออ
3 6แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์เติมไปเกือบ10 โลเนาะต่อต้น
เออเนี่ยใบมันเขียวมากเลย
แล้วก็ใบก็กบมิดเลย แล้วเพิ่งจะมาคาดออกเมื่อ ปลายกันยาเนาะ
ครับ
เพิ่งจะคาดออก
อืม ครับ
พอคาดมาเนี่ยดินจะดำเลย ปีเนี้ยแล้วแอปก็มีซื้อเครื่องบดมาเนาะ
เออ
ตอนตัดแต่งกิ่งก็บดใส่โคนบดใส่โคน
บดเลยครับ ครับ
โอ้ยลากออกมายันนี่เลยนะเนี่ยเวลาแฟนแอปตัดหญ้าก็กบตีเข้าตีเข้า
เออ ครับเนี่ยพอ
ตรงเนี้ยลากออกมาตามนี้หมดเลย
เลยพอเปิดหน้าดินหน้าใบไม้ดูนี่
ตอนมาคาดอ่ะจะรู้เลยว่า
เออ
โอ้โห ลากออกมาแบบขาวขาวใหญ่ๆอ้วนๆเลย
ครับ
แสดงว่า เราตัดแต่งกิ่งอะแต่ก่อนแอปจะเอาไปทิ้งหน้าสวนไหม
ใช่
นี่ไม่มีแล้ว
ครับ
เอาไว้ที่โคนแล้วก็ซื้อเครื่องบดมาบดใส่บดโม่ไปโม่ไปกิ่งเกิ่งก็โม่เข้าไปเพราะในนั้นแอปมองว่าสารอาหารมันเยอะอยู่นะ
ครับ ใช่ครับจริงครับ
ที่เราลงทุนไปปีที่แล้วอะ
เออ
ถูกไหม
ใช่
แล้วเอาใส่เข้าไปแล้วก็เวลาแล้วเราคาดออกมาแอปก็มาเผากันเนี่ยเผาให้ทำความเครียด กระดงคนโนดีเผาอยู่อาทิตย์หนึ่ง
เออ
ใส่ซาเล้งวิ่งมั่งแฟนใส่ถัง2 ลิตรใส่ซาเล้งวิ่งมั่งแล้วก็จบ
ครับ
ตอนนี้คือใบมันแตกมาใหม่ก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะของแอปใบไม่ได้แตก 100%
ครับ
ก็เติมใบยังเงา ก็เติม
ใช่ครับเพราะอากาศมันแรงอ่ะร้อนแรงบางทีอ่ะกลางวันยังร้อนเลย
คือ
ทุ่มสองทุ่มยังร้อนเลย
ใช่ตอนเนี้ยแบบอาบน้ำมาโหยคืนร้อนมาก
ใช่กลางคืนยังเหงื่อแตกเลยอ่ะ
คือทุ่มนึงอยากเข้าห้องแอร์แล้วอ่ะ
ใช่ อยากจะยิ่งวันไหนทำงานหนักๆนะอยากจะเข้าไปนอนให้มันสบายเลยไม่อยากอะไรเลยไอ้วะ
ไม่ โอ้โหแบบ ร้อนร้อนมากร้อนจริงๆแบบ
จริงครับ เพราะฉะนั้นต้นไม้นะมันใช้อาหารสะสมในต้นเยอะมากเลยจำเป็นต้องเติมให้มันตลอดเลยอ่ะผมรู้สึกงั้นนะ
ใช่แปลว่ามันเขาเหมือนเขาใช้พลังงานเยอะ
ใช่
เหมือนเราอ่ะ
เออ
ขนาดทุ่มนึงอาบน้ำแล้วทาแป้งเย็นด้วย
ครับ
เหงื่อออกโซกอ่ะ
เออ
เรายังรู้สึกโอ้โหมันแลดูแบบพลังงานมันหายไปเวลาเหงื่อออกเยอะๆนะ
เออ
เติม วิ่งแอร์บัสอย่างเดียว วันเว้นวันบางคนคนแถวนี้ก็บอกมึงจะฉีดอะไรกันนักกันนะแต่เราไม่ได้ฉีดยาแมลงยาหนอนไง
เออ
เราเติมแค่ปุ๋ยอย่างเดียวเราไม่ซีเรียสเติมสะสมอย่างเดียวเพราะว่าตอนเนี้ยปีเนี้ยไม่เหมือนปีที่แล้วเนาะปีแล้วเราจะไปใช้5 25 30ปีนี้แอปไม่ได้ใช้5 25 30
เพราะอากาศมันชื้นเกินไป
มันชื้นเกินไปมันสูงเกินไปมันเอาไม่อยู่
มันเอาไม่อยู่ เออขนาด8 24 24เจ๊ยังบอกเอาไม่อยู่เลย
ถ้า มันจะไหลไม่หยุดนะ
เออ
ถูกไหม
ใช่ถ้าตัวนี้ใช่ถ้าจะมีตัวหน้าอยู่เดี๋ยวมันจะไหลอยู่
มันจะไหลไม่หยุดนะ มันไหลเพราะว่าความชื้นมันสูงด้วยมันส่งเสริมกันน่ะเพราะฉะนั้น
ครับ
ไม่เคยใช้อลังการงานสร้าง3กระสอบเลยนะ052อะ
ปีนี้เต้นไป3กระสอบเลย
ปีนี้3กระสอบแล้วเพิ่งซื้อมาวันนี้อีก1 กระสอบ
เจ๊ทุ่มทุนเจ๊ทุ่มทุน
เวลาเราใช้052อะแนะนำว่า
ครับ
ลงทุนหน่อย
อ่า
ช่วงสะสมอะเราไม่ได้ใช้แต่ทีแรกเนาะ
ครับ ครับ
ก็ขอเป็น G เกตที่เป็นที่ปีนี้ที่เจ๊ใช้นะ
ครับ ครับ
คือ G เกตเลย ขอเป็น G เกตอย่างเดียวเลยใครโทรถามนี่บอกเอา G เกตนะ
เออ
อย่าไปเอาธรรมดานะ
เกรดโรงเรือนเลยเกรดที่ก็ใช้ในระบบไฮโดรโปนิกอ่ะ
เป็น G เกตเลย
ครับ
คือลงทุนหน่อยกระสอบนั่นอาจจะ
แพงเลยเนี่ย
1,500 1,600เล่น
ครับ
3,000 เลยจบ
จริงครับ
เรายังอยากกินอาหารอร่อยอร่อยเลยดีๆเลยใช่ปะ
เออ ครับ
เนี่ย ปีนี้ต้องลงทุนแต่ลงทุนให้เหมาะสมกับการลงทุน
ครับ
เราไม่ได้ไปลงทุนแบบที่มันฟุ่มเฟือยอะที่แอปลงทุนมากคือปีนี้ปุ๋ยสะสม ปุ๋ยสะสมเพราะว่าแอปจับจังหวะได้ว่าช่วงไหนควรจะใช้อะไร
ครับ
ช่วงไหนควรจะเริ่มจะพัฒนาตัวเองขึ้นแล้วอะ
ครับ
เพราะว่ามันเราก็มีบทเรียนจากปีที่แล้วเนาะ
ครับ
ว่าทำไมใบเราเป็นอย่างนี้ ถ้าปีนี้เราอยากจะ คือตอนแรกก็เกิดกังวลนะเขาบอกว่าใบมันต้องเข้มโอ้ยใบเราก็ไม่เข้มสักที เมื่อไหร่ใบเราจะเข้ม แล้วตอนแรกก็ใช้อินทรีย์เยอะ พอใช้อินทรีย์เยอะ ยอดก็ไหลไม่หยุด
ใช่มันจะมาเรื่อยๆดินมันดี
ใช่ ตัดด้วย 10-0 แมกไนเตรตก็หยุดไหลหยุดไหลใบมันก็ตาม 10-0 ของดวงตะวันเพชรอะแต่แอปใช้ของดวงตะวันเพชรดวงตะวันเพชรต้นละ2 ขีด
ครับ เออเออ เออ อ๋อแมกเนเตต
มันเป็น ปุ๋ยละลายน้ำกินทันที
รู้เลยน้ำใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเรามาหว่านปุ๊บเรามันก็กินได้ทันที
ใช่ใช่ ใช่ครับต้น2 ขีดใช่ไหมเออใช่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 
ต้น2 ขีดจบเนี่ยต้น 2ขีดใบหยุดไหลเลยจบ
ครับ จริงๆเอออันนี้
คือ ใบสอง
ตรงกันเลยผมที่สวนผมก็ใช้เนี่ย
ต้น2 ขีดเดินหว่านกับลูกเนี่ยช่างแล้วแม่ตักเองลูกหว่านแม่ตักพอให้ลูกตักไม่ได้เดี๋ยวเกินมือ
เออ เออ เออโอ้โห
วิ่งไปซื้อมาเลย
เออ
ต้น2ขีด2ขีดคือจบ
ครับ
ใบหยุดไหลเลย
เออ
ไหมใบต่อยอดไม่หยุดอ่ะพี่ยามแบบ
ครับ ก็แปลกนะพอใช้แมกเนเตตแล้วใบหยุดไหลผมว่าที่สวนผม
ก็มันเป็นแมกไนเตรตไง
เออใบหยุดไหลแล้วใบเขียวเร็วนะ
เอาใบเขียวใช้ต้นหนึ่ง2ขีดครั้งเดียวจบ
อืม อ๋อครับ
ไม่ใช้พร่ำเพรื่อ
อ่าอ่า
คือปุ๋ยบางอย่างอ่ะเข้าใจว่าแพงแต่เราใช้ตรงจังหวะเราจะได้ประโยชน์จากปุ๋ยแต่ถ้าเกิดใส่แล้วใส่อีกอ่ะเราใส่มากบางทีก็เป็นโทษนะมันไม่ได้ประโยชน์แต่มันได้โทษเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จังหวะรู้เทคนิคอ่ะการใส่อ่ะ มันก็เลยจะได้ประโยชน์มันตกลูกนึง
ผมจำราคาไม่ได้
ไอ้ดวงตะวันเพชรอ่ะ500 590หรือ580 ไหม25
เลย
โล
เออเออเออ
ใช่ไหม
ครับ
ของแอปเนี่ยซื้อมา2ลูก
อืม
ใช้ประมาณ30 โลทั้งสวน
ครับ
เหลืออีก20 โล
มันใช้น้อยนะพูดถึงนะมันต้นตรง 2 ขีดไง
ใช่ ต้น2 ขีด
ตอนนั้นเราซื้อมา
แอปคือเอามาชั่งก่อน
ครับ
แล้วหาวัตถุที่เราจะตักแล้วให้มันได้2ขีดอ่ะ
เออ
เพราะฉะนั้นแอปก็เลยจะไม่ไว้ใจลูกไง จะไม่คือไม่ตักใครตักมันเข้าใจไหมแม่ตักลูกหนูเดินใส่ทีละกระแป้งกระแป้งลูกแม่ตักแล้วหนูเดินใส่หวานให้ทั่วในทรงพุ่มแล้วหยุดจริงๆพอ7
ครับ
วัน ยอดหยุดเดินยอดหยุดเดินพอใบ2เราก็เร่งให้ใบการเร่งของแอปคือการใช้น้ำปลาหมักของแอปคือแอปเคยใช้มา
เจ๊ไม่ต้องซื้ออะมิโนเลย
ไม่
เจ๊เออเออเออ
คือแอปจะใช้น้ำปลาหมักฉีดใบมันก็จะเขียวเข้มและอ้วนเร็วกว่าคนอื่นเขาบางคนถามว่าแอปจะบอกว่าไงเขาไม่ได้หมักปลาเหมือนเราแต่เราไม่ได้หมักแค่6
ครับ ครับ
เดือนปีหนึ่งนะแอปหมักทีหนึ่ง2 ปี3 ปี
โอ้
เพราะว่าของแอปมันจะไม่ปลารวมมันจะเป็นปลาทะเลปลาทูอย่างเดียวโดยน้องชายอ่ะเขาจะมีลูกพี่เขาที่เขาทำปลาทูทุกวันแล้วเอาถังไปให้เขา
โอ้ครับ
พอถังเขาเราก็ซื้อน้ำตาลไปให้เขา
ครับ
แล้วหมักที2 ปีเราก็ไปเอาครั้งหนึ่ง มันก็เป็นน้ำปลาหมักที่ว่าไม่ได้มีเชื้อราแล้วไง
เออ
นั่นแหละ พอเสร็จปุ๊บแอปก็ฉีดได้เลย
แต่มันยังมีกลิ่นอยู่ใช่ไหม
โอ้โห
ตลบอวน
อะไรนะโพฟีโนฟอสใช่ปะ
เออ
ถ้าใครฉีดโพฟีโนฟอสเจอปลาหมักแอปนี่จบเลย
กระดาษโปรปีละวันยอมแพ้เหรอโอ้
ใช่แต่มันไม่ได้เหม็นนะ
ครับเจ๊
มันหอม
เออมันหอม
หมาที่สวนเนี้ยชอบมาก
เหรอ
ใช่ชอบกินด้วยหอมอะไรที่มันหมักเป็น2
เออ
ปี3 ปีมันจะหอมเปิดมาจะหอมหมาที่สวนนี่ชอบมาก
โอ้ครับ ชอบเลยใช่ไหม
อย่าได้ตักเทไว้ตามพื้นนะ
เหรอ
กิน
โอ้ครับ
ก็เนี่ยคือแอปเคยใช้แล้วมองว่า ใบมันอ้วนเร็ว
ครับ
เข้มเร็ว ในน้ำปลาหมักเนี่ยมันจะมีอะมิโนธรรมชาติ แล้วก็มีแคลเซียม เนี่ยมันได้ตั้งหลายอย่างอะ